要死的，机关枪啊！一下午几个了？
หนุ่มผายลมไม่หยุดปล่อยสบายๆ 80 ครั้งใน 3 ชั่วโมง จนผู้โดยสารขอร้อง เรื่องสุขภาพต้องรักษาแต่เรื่องมารยาทก็ไม่ควรมองข้ามเช่นกัน ดังเช่นกับสถานการณ์ดังต่อไปนี้ค่ะ ที่ตามรายงานของสื่อท้องถิ่นระบุว่าสาวคนดังทางอินเทอร์เน็ตชาวจีน โพสต์คลิปขณะนั่งรถทัวร์ไปชิงไห่เมื่อ 2-3 วันก่อน และเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ชายที่นั่งอยู่ข้างหน้าผายลมตลอดเวลา ตามรายงานนะคะระบุอีกว่าชายคนดังกล่าวเนี่ยคาดว่าน่าจะมีปัญหาสุขภาพบางอย่าง จนเธอต้องเอาเสื้อโค้ทมาคลุมปากและจมูกเอาไว้ แต่สุดท้ายก็ยังไม่สามารถทนทุกข์ทรมานจากกลิ่นเหม็นได้ เช่นเดียวกับผู้โดยสารคนอื่นๆค่ะ ที่ถึงกับมึนเมาไปตามๆกัน ทั้งนี้เน็ตไอดอลสาวยังบรรยายลงรายละเอียดด้วยว่าตดของผู้โดยสารคนนี้มีกลิ่นเหมือนไข่เน่า หรือ 1-2 ครั้งก็พยายามทนได้ แต่หลังจากนั่งรถมา 3 ชั่วโมง เขาตดอย่างน้อย 70 หรือ 80 ครั้งเข้าไปแล้ว แทบตายกันหมดทั้งคัน ตดหรือปืนกล ในขณะที่ผู้โดยสารคนอื่นเนี่ยก็ร้องโอดครวญและขอให้คนขับเปิดกระจก ไม่อย่างนั้นคงขาดอากาศหายใจตายกันหมด และบางคนก็สุดทนถึงกับขนาดด่าสาปส่งสาปแช่งเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามค่ะ การเปิดเผยคลิปวิดีโอเหตุการณ์นี้ก็ทำให้ชาวเน็ตจำนวนมาก อดหัวเราะไม่ได้ และยังได้ทิ้งข้อความตลกขบขันไว้มากมาย ในขณะที่บางคนยกหลักทางวิทยาศาสตร์มาอธิบาย คาดว่าน่าจะเป็นอาการของโรคท้องอืด โรคเรอเปรี้ยว เพราะมีอากาศอยู่ในท้องหรือลำไส้เยอะ การเคลื่อนไหวของระบบทางเดินอาหารช้า และอาหารค้างอยู่ในลำไส้ทำให้มีอาการแน่นท้องอ่อนเพลีย บางรายถึงกับสะอึกและมีอาการอื่นๆร่วมด้วย
要死的，机关枪啊！一下午几个了？
后面再窗户开掉。
后面窗户开一下，后面窗户开一下吧啊！等等等等。后面那个稍微开一下吧，稍微窗户开一下吧。